สบายดี
สบายดีพี่น้อง ผู้ชมอยู่ต่างประเทศ แล้วก็ผู้อยู่ในประเทศ ประเทศไทยก็ดีเนาะ มื้อนี้ก็สิไปหาอยู่หากินเนาะ ไปหาอยู่หากินนี่แหละ กำลังสิเดินทางไป
ไปทางใดเนาะ?
ไปทางพู้นแหละ ทางเทิง ทางนาพู้นแหละ
ชี้ไปก่อน ไปทางใด ทางใด?
ทางนาผู้ข้าพู้นแหละ
แม่ใส
ก็ติดตามชมตอนต่อไปเนาะ ว่าเฮาสิเป็นจั่งใด สิได้บ่ หมานบ่
จ้า จ้า โอเค จ้า
โอเค ก็มาฮอดแล้วพี่น้อง มาฮอดหม่องฮอดบ่อนแล้วเนาะ
ไป เอาวางนี่บ่
ไปเลย นี่แหละ ทางนี้แหละ
ไป ไป
นำทางเลย
ทางนี้บ่ มาก่อน ไปก่อน ไปก่อน
พวกนั้นได้เห็นอยู่บ่
อ่ะ ตอนนี้ก็กำลังสิลงห้วยเนาะ
ฮอดแล้ว เฮ็ด สิไปหาเห็ดเบิ่ง เอ้า ย่านหมู่เอาเห็นนี่เด้ เห็ด บ่เห็นพวกเรานั่น เห็ดเราลง เราลง แบ บย่านหมู่เห็นนั่นเด้ ย่านหมู่ก็ไปก่อน
โต ทีมงาน ทีมงาน
เด้อ นี่ได้
ทีมงาน หากินบ้านๆ พี่น้อง
เด้อ เด้อ ไป
หากินแบบบ้านๆ วิถีบ้านๆ ไทเฮาเนาะ
อ่ะ เฮาก็ได้มาฮอดห้วยแล้ว ฮอดหม่องสิหาปลาแล้ว ฝั่งนี้แหละเฮาสิลง ทีมงานเตรียมพร้อมแล้วเนาะ ทีมงานเนาะ
สิลงอ่ะ เออ เจ้า
โอ้ย เมี้ยนของก่อนเด้อ
เมี้ยนหยัง เมี้ยนอันกับไฟบ่
ฮอดหม่องแล้ว
เอานี่ใช้ผักชีโขดเลย เออ ผักเวทเลย
ขาลอยเตะลงห้วยทำได
อ๋อ บักเตอร์ใส่แล้วมาไว้แล้วใครนั่น
อ้าว บัดนี้พี่น้อง ได้แล้วพี่น้อง ได้แล้ว บัดนี้ถึงยามกินข้าวแล้ว
เบิ่งปลาหันยังดู
ถึงยามกินข้าวแล้วพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อ ท่านผู้ชมเด้อ กินนำกัน กินนำกัน
ถึงบันไดก็สิไปร้องเพลง
บ่เถิง
ไปโดนเพลงชิงทุน
ไป
ฮะ
ปลาธรรมชาติคักๆ แท้ ธรรมชาติสวยงามอีหลีนี่ ห้วยหองคลองบึง
โอเค
ยังเบิ่งนะฮัน ปลาหยังเนาะ ปลาขาว
ปลาขาว ปลาคอ ปลาดุก
ปลาร่วม โตแม่เตอร์มาปิ้งนั่นเนาะ มันจังอันนั้น เอา หมอนี่ทายนี่ โอ้โห มันจะคือนี่ นี่ นี่ ทานผู้นำเพิ่นนั่นนี่ปิ้งนี่ แซ่บปลาเลยพี่น้อง
แซ่บหลายพี่น้อง แซ่บหลาย
ผู้นำ ผู้นำลาวสร้างชาติบ่
นำลาวสร้างชาติ
หลายเลยมื้อนี้เด้อ โต แซ่บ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 
อ้าว ก็แจ่วมันเป็นแซ่บฮะ
แน่นอนแจ่วเนาะ สองถุง สามถุง
เบิ่งนี่คือ เบิ่งเนี่ยฮะ เบิ่งเนี่ย เบิ่งเนี่ย ปิ้งให้ท่าน ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งก่อน ทั้งบ้าน ทั้งต่างประเทศ
ปลาหยังนี่นะ
ปลาขาว ปลาขาว
ปลามองสามมองสี่นี่
มาใส่อีกตัวนึง
สุดยอด สุดยอด นี่
ครับ
เบิ่งเจ๊คือหาเห็ด บ่เห็นตกแต่บ่อย เราย่านหมู่เอานำ
เดี๋ยว เดี๋ยว มันบ่ได้ยิน
เอาลงยูทูบ
ไปฮอดที่ใดเดี๋ยว ย่านกันฝุ่นหัวหน้า
เออ นี่เลยพักกัน พักเลย มันพัก สุดยอด
เอามา เอามาเลยแม่บ่าว
กิน พี่ยางออกจักหน่อย
สดเลยบ่
มันจากอันนั้น
สดยัง โอเค เอาพี่น้อง มา มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินข้าวนำกันเด้อ บัดนี้เด้อ มาเด้อ มาเด้อ
โอ้ แซ่บโลด
ถอกออกจักพักหนึ่ง ถอกออกมา
เพราะว่าหมอกลางมัน ปลาใหญ่ปานนี้ครับกลาง
ສຸດຍອດ ສຸດຍອດ.
ມາ ມາ.
ປາໃໝ່ <laughs> ປາໃໝ່.
ເຂົ້າມາເດີ.
ໂອ້ຍ ໃຫຍ່
ຕົດດຽວເອີຍ.
ໄປແລ້ວ ນັ່ງຍອງ
ໆ. ບໍ່ແມ່ນເດີ ເຮັດແປນ ນີ້ຖີບ.
ພັກ ພັກຢູ່.
ມາຫົວຢູ່.
ອອກມານະເວີຍ.
ເງິນເພິ່ນເດີຮະ.
ແຊບຄືວ່າ.
ຍຸບມາໃຫ້ຂອງເວດນະ ຕົວດິບນະ ມາເຖິງນະ ຍຸບມາເວດ ຍຸບມາ ມັນຈັ່ງບໍ່ໄດ້ຍືດ.
ຫົວປາ
ໝາກພິກດິບບໍ່ນະ?
ໃສ່ໝາກພິກກັດໂລດ.
ກັດຢູ່ໃນເວດ ເບິດໝາກເຂົາ.
ກັດນະ ຫອມຄັກນະ. ໄປນີ້ກໍຈົນ
ວ່າບໍ່ເຜັດບໍ່ເຈົ້າ?
ເຜັດ ບໍ່ເຜັດເລີຍ.
ພໍດີ. ຈົນຫູຮ້ອນ.
ຂ້ອຍກໍວ່າບໍ່ເຜັດ ຂ້ອຍກັດເບິດໝາກ.
ອອກມາ ແຫມໃສ່ຫຼາຍ ແຫມໃສ່ຫຼາຍມັນກໍບໍ່ນະ. ປານີ້ບໍ່ຫຍັງດອກ ເພາະວ່າມັນນັ້ນ ທີ່ມັນສຸກແລ້ວນີ້. ມາໂລດ ນັ້ນ ພໍດີຫຍັງວະ. ໂຕ້ຍເພິ່ນມາແດ່. ມາພີ່ນ້ອງ ມາ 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 ແຊບໆ ບັດນີ້.
ໂຄດູ ໂຄດູ.
ไปมันนะ อยู่ไป
เอามาแล้วตัวนั้น ตัวนั้นน่ะก็ได้แล้ว เอามา
แจ่วคือว่าสามถุง
สามถุง
ถุงหนึ่งใช้ครับ
มัน
พญาเวศ โอ้โห
โอ้ เอาเลยนะ ลุงก่อย
แม่นบ่
เบาคือ
ลุงขายให้บอก
พอแล้ว พอแล้ว
เฮ้ย ครับ
พอปิ้ง
เฮ้ยบ่
เฮ้ยแล้ว
ตัว
ขาดบ่แม่นดอก
แซ่บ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 
ตอนนั้นมันบ่ได้ขาดได้ครับ เฮ็ดอยู่เลย
พี่น้องเอ้ย
บ่ถึก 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 เออ นั่นแหละ
นี่แหละสวรรค์บ้านนานั่น
คอยเด้อ คอยเด้อ
กินปูกินปลา
สุดยอด สุดยอด
เย็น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 
สุดยอดเลย สุดยอดเลย
บ่จะได้ หิวข้าวแฮงแล้ว
แซ่บหลาย แซ่บหลาย
มันหิวเนาะ เอ้า
สวรรค์บ้านนาอยู่ไหน
แม่ เห็นบอกว่าแล้ว จะเป็นได้แจ่วด้วย
ครับ
บ่มีคน
แซ่บ แซ่บ
แซ่บเนาะ
แจ่วยังน่ะคือมีผัก
แจ่วพริก
โค้งออกมาจำเนี้ย
โอ้โห หูบุกเลย เอาดู
เจ้าว่ามันเผ็ด เอาใส่หน่อยนึง
จำได้เนาะ
มันทอด ข้าว ข้าว ข้าวคือเย็นอยู่
จะกินได้บ่กินได้ใช่ไหม จะว่าคม คมคอกินเลยจ้ะ
ยังบ่ปลาว่างานมา
ยังอยู่เนาะ
เจ๊ตัวเท่าเก้าตัว
ธรรมชาติสวยงามดีเนาะ
กินให้พี่ให้น้องเบิ่ง
ครับ ครับ บ่จะกินแบบนี้เนี่ย มาเทื่อหน้าซื้อถ้วยมาถ้วยหนึ่ง
เอามาสิ
เอามาลง เอาแจ่วลงไปก้อยคัก คุยมันคัก
กูบ่ได้มา
ปลาเจ้าตะเดียวเนาะ
นี่เป็นอะไรเดียวเป็นไง
เอามันเบิดเด้อนะเฮ้ย คักเลยเด้อ
เอ้า โอ้ย ครับ จังหวะอีกเลย
กัดเบิดมาก็เผ็ดโพด